สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้พ้อกันคือเก่าครับผมในช่วงเรียนคีย์บอร์ด style หมอลำง่ายๆ by ครูเอกครับผมมื้อนี้มาพ้อกันคือเก่าครับผมมื้อนี้ เดี๋ยวมื้อนี้สิมาแนะนำพี่น้องในการไล่สเกล คีย์ F minor พี่น้องจาก EP ที่แล้วเฮาสอนการไล่สเกล ในคีย์ E minor ครับมื้อนี้ สิมาสอนไล่สเกลในคีย์ F minor พี่น้อง F minor ครับผม F minor F minor ก็สิมีอยู่ ก็สิมีตัวหลักอยู่5ตัวพี่น้องมีโน้ตตัวหลักอยู่5ตัวครับมีโน้ตตัวหลักอยู่5ตัว เดี๋ยวตัวใดเนี่ยเดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งครับ ครับผมพี่น้องวันนี้เข้ามาเบิ่ง โน้ตตัวหลักของคีย์ F minor ครับโน้ตตัวหลักของคีย์ F minor มีโน้ตตัวใดแน่ครับผมโน้ตตัวหลักของคีย์ F minor นี่ครับ โน้ตตัวหลักของคีย์ F minor ก็สิมีอยู่5ตัวด้วยกันก็สิมี1 F ครับ 2 A flat หรือว่า G sharp นะครับ A flat กับ G sharp ตัวเดียวกันนะพี่น้องเด้อครับตัวเดียวกันครับผมแล้วก็3 B flat B flat กับ A sharp ครับ B flat กับ A sharp ครับผมเหมือนกันตัวเดียวกันนะครับแต่ส่วนมากเขาจะเอ่นว่า B flat ครับ B flat นะครับ ตัวที่ 4 ก็คือ C ครับ ตัวที่5ก็คือ E flat ครับพี่น้อง E flat E flat ครับ F A flat B flat C E flat นะครับ นี่คือโน้ตตัวหลัก ของคอร์ดของคีย์ F minor ครับบัดนี้มาเบิ่งการไล่สเกลพี่น้องมาเบิ่งการไล่สเกลมาเบิ่งว่าเฮาสิไล่ไปแนวไหนไล่สเกลคีย์ F minor ก็ไล่ไปคล้ายๆคีย์อื่นๆครับคล้ายๆคีย์อื่นครับเดี๋ยวผมสิพาพี่น้องเฮ็ดแบบช้าๆเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวเฮ็ดแบบช้าๆครับนี่ครับ เฮาสิไปจังซี่ครับ โด F F นิ้ว C โอ F นิ้วโป้ครับ A flat นิ้ว C B flat นิ้วกลางนะครับ เสร็จแล้ว นะครับเสร็จแล้วก็ นี่ครับ หมุนมาครับ C นี่ C มาเป็นนิ้วโป้คือเก่า ครับ C เป็นนิ้วโป้ E flat เป็นนิ้วชี้นะครับ F เป็นนิ้วกลาง A flat เป็นนิ้วนาง ก็ได้กลับครับ F เป็นนิ้วกลาง B flat E flat เป็นนิ้วชี้ C เป็นนิ้วโป้ง ก็คือเก่า ไขว้ลงมาครับ ไขว้คือเก่า เอานิ้วนางลงมา A flat ครับ แล้วก็นิ้วกลางเป็น B flat แล้วก็ A flat ครับ นิ้วชี้ก็เป็น G แล้วก็นิ้วโป้งเป็น F คือเก่าครับ พี่น้องทันบ่ครับ พี่น้องทันบ่ครับ พี่น้องเบิ่งแบบช้าๆนะครับเด้อ เดี๋ยวพาผมมาเฮ็ดแบบช้าๆก่อน F A flat B flat ไขว้มาครับพี่น้อง ไขว้มา C E flat F A flat F E flat C ไขว้มาเลยครับ B flat A flat G แล้วก็ F ครับ ถ้าพี่น้องจะเป็นอะไรยังว่าเดี๋ยวผมไปถนอมที่เขาต๊อกต๊อกต๊อกนะครับ ถ้ามันช้า ถ้าพี่น้องบ่ทันคล่องเอาช้าๆก่อน ถ้าพี่น้องคล่องก็เอาเร็วๆครับ ถ้าคล่องแล้วก็ เอาใหม่ครับพี่น้อง นะครับ พี่น้องทันบ่ครับ เบิ่งใหม่ครับ ปัม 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 ทันบ่ครับพี่น้อง นี่คือสเกลคีย์ A minor ครับ ฝากพี่น้องเอาไปฝึกครับ เอาไปฝึก เอาไปหัดครับ ฝึกบ่อยๆ หัดบ่อยๆ ซ้อมบ่อยๆ ซ้อมดู๋ก็เป็นไวครับ บ่ซ้อมก็บ่เป็นจักเทื่อครับพี่น้อง ฝากพี่น้องเอาไปฝึกไปซ้อมครับ ก่อนจากกันฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดสั่นกระดิ่งให้ด้วยครับเด้อ เพื่อพี่น้องสิได้เบิ่งคลิปแรกก่อนไผครับผม สำหรับมื้อนี้จากพี่จากน้องไปครับ กับช่วงเรียนคีย์บอร์ด style หมอลำง่ายๆ by ครูเอกครับ กับการไล่สเกลคีย์ A minor สวัสดีครับ